สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพาทำโจทย์พีชคณิตนะครับ โจทย์นะครับ ถ้า x y z นะครับ สอดคล้องกับระบบสมการ x ลบ สอง y บวก สาม z นะครับ เท่ากับ a x ลบ สาม y เท่ากับ b และ สอง x ลบ ห้า y บวก ห้า z นะครับ เท่ากับ c และเมทริกซ์ หนึ่ง หนึ่ง สอง ลบ สอง ลบ สาม ลบ ห้า สาม ศูนย์ ห้า แต่งเติม a b c นะครับ กลายเป็นเมทริกซ์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ลบ สอง หนึ่ง ศูนย์ สาม สาม หนึ่ง แต่งเติม เก้า ห้า สอง นะครับ แล้ว c นะครับ มีค่าเท่าใดนะครับ วิธีทำนะครับ จากเมทริกซ์แต่งเติมนะครับ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ลบ สอง หนึ่ง ศูนย์ สาม สาม หนึ่ง แต่งเติม เก้า ห้า สอง เราก็จะได้สมการออกมา สาม สมการนะครับ ก็คือ x ลบ สอง y บวก สาม z นะครับ เท่ากับ เก้า อันนี้ตั้งเป็นสมการที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ y บวก สาม z นะครับ เท่ากับ ห้า ตั้งเป็นสมการที่สองนะครับ และสุดท้ายนะครับ z นะครับ เท่ากับ สอง ตั้งเป็นสมการที่สามนะครับ จากนั้นนะครับ เราจะนำค่า z นะครับ เท่ากับ สอง ในสมการที่สามนะครับ แทนลงไปในสมการที่สองนะครับ เราก็จะได้ว่าแทน z เท่ากับ สอง ในสมการที่สองนะครับ เราจะได้เท่ากับ y บวก สาม คูณกับ สอง เท่ากับ ห้า นะครับ เราก็จะได้ y เท่ากับ ห้า ลบ หก นะครับ ดังนั้นเราจะได้ค่า y นะครับ เท่ากับ ลบ หนึ่ง จากนั้นนะครับ เรานาเราแทน y เท่ากับ ลบ หนึ่ง และ z เท่ากับ สอง นะครับ ใน สมการที่หนึ่งนะครับ เราก็จะได้ x นะครับ บวก เอ้ย ขออภัยครับ x ลบ สอง คูณกับลบหนึ่ง บวกกับ สาม คูณกับสอง เท่ากับ เก้า นะครับ เราจะได้ x บวก สอง บวก หก นะครับ เท่ากับ เก้า เราก็จะได้ x เท่ากับ เก้า ลบ แปด ดังนั้นนะครับ เราจะได้ค่า x นะครับ เท่ากับ หนึ่ง จากนั้นนะครับ เรานำค่า แล้วก็เราก็แทน x เท่ากับ หนึ่ง y เท่ากับ ลบหนึ่ง และ z นะครับ เท่ากับ สอง ในสมการ สอง x ลบ ห้า y บวก ห้า z นะครับ เท่ากับ สี่ เราก็จะได้ สอง คูณกับ หนึ่ง ลบกับ ห้า คูณกับลบหนึ่งนะครับ บวกกับ ห้า คูณกับ สอง เท่ากับ สี่ เราจะได้ค่า c นะครับ เท่ากับ สอง บวก ห้า บวก สิบ นะครับ ดังนั้นนะครับ เราจะได้ค่า c นะครับ เท่ากับ สิบเจ็ด ครับ แล้วก็วันนี้ขอจบพาการทำพาทำโจทย์เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ